อ่ะ
สวัสดีครับ ผมโมทย์ทุกที่ วันนี้เราจะมาให้อาหารลิงกันนะครับ
พ่อไปแล้ว
โอ้ยใจเย็นไอ้หนู อ้าวทั้งหมาทั้งลิง แต่ไม่กินว่ะเอง
อ่ะ กินแต่อันนี้มันกิน
ลิงเยอะมากเลย
เฮ้ยมึงจะเอา
แล้วมันกินกับมือดีกว่าป้อนกับมือดีกว่า ยังจะสายมากกล้อง
ไอ้นี่มือก็
นิ่ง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 หน่อย หมาไม่กินลิงกิน
ไอ้ตัวนี้นิสัยไม่ดี อ่ะไปแกะ มึงกินเยอะแล้วเอ้าเด็กๆอยู่บนหลังอยู่บนหลัง <laughs> อยู่บนหลังกิน
เอ็งตรงนี้
พอ
เอ็งจับหน้าแหกหมด
อันนี้เอาอันนี้
เฮ้ยมึงย่างกินเลยกูยังไม่ทันให้เลยเนี่ย อะไรกันเนี่ย อันนี้ไม่เอาไม่เอากล้วย เอา
อ่ะ
เฮ้ยมึงมาแย่งกินกับมือเลยยังไงเนี่ยเอามีดมาตัดดีกว่า อ่ะถือไว้เอามีดมาหั่นยังไม่พอกันมันแย่งกินหมด แปะ อ้าวเร็ว
นั่นนั่นนั่น
ไอ้นู่นมึง
ดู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 มันทำตัว
อ้าวทำไมอ่ะ
ตีเลย โอ้
หมา
ย ขอร้องอย่าไปเล่นตรงนั้นได้ไหมมันลายหมดแล้ว เพราะพวกเองแหละ
มา
แง่เอาเขาอะ
ไอตัวเล็กไม่ค่อยกล้า
มา
อ่ะ
อ้าว
ตัวโตแกะ
โอ้ยเอาเยอะจังเลยอ่ะ ไอ้มึงงกเนี่ยเฮ้ยกินก็กินอยู่มือก็จะเอาอีกให้เด็กๆบ้างเอ้า
อุ้ยจับมันได้กินบ้างดิ
มาแล้ว มึงกินไป3 ชิ้นแล้วจะมาเอาอีก เอาชิ้นเดียว อ้าว
มาเอาอีกตัวเล็ก
ไอตัวโตๆวุ่นวายมากเลยครับตัวเล็กๆไม่ได้กินมานั่น มึงกินจนเต็มปากเต็มคำแล้วมาเร็ว ให้ลูกปฏิบัติด้วยน่าสงสารมากเลยดูลูกมันดิเอา
เฮ้ยตัวเล็กอะ
เอา
เดี๋ยวตัวเล็ก
เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย
จิกหัว
เฮ้ยมึงโหดมากเลยเนี่ย ไอ้นี่
นู่นไงไอ้ไม่ ได้กินป่ะน่ะ
เร็ว
เออ
มา
ไม่ทำอีก เออ
โอ้ โหมันขึ้นหลังรถพังหมดแล้วเนี่ย
ตัวเล็กตัวเล็กเลยแม่
เฮ้ย
แบบยาฆ่าแมลงน่ะ เฮ้ย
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 ยา
บาสกินยาฆ่าแมล้ง
ไม่ได
กินไม่ได้
เอาแล้ว
เอา
เหี้ยแล้ว
ไม่ได
ยา
เฮ้ย
้
ได้ไหมได้คืนไหม เอาไปไหนแล้ว
เฮ้ย หายไปไหนอะ อะไรอะ
มาเร็วตัวเล็กๆมา ไปไหนล่ะ
ตัวไหนเอาไปไม่รู้มองไม่ทัน มันไวเกิน
เอาไปไหนอ่ะ
น้ำลายฟูมปากกันหมด
เฮ้ย
เหี้ย
มองไม่ทันเมื่อกี้มันไอตัวนี้มันทำตกลงไป
อยู่ใต้ท้องรถเปล่า
แล้วมันมีตัวไหนหยิบวิ่งไปไม่รู้
นู่นขวดอยู่ใต้ท้องรถหนู ขวดอยู่ใต้ท้องรถ
คือเอายาแมลงไปกินแล้วมึง รู้ว่าขี้จริงตัวเล็กเอ้า เฮ้ยเอ็งต้องคอยถือนี่ให้ด้วยไม่พอให้มันกินหรอกแบบนี้มันแย่ง
หั่น หั่นให้มันอ่ะ หนูขออีก มันมีตัวเล็กอยู่นู่น แม่ถือดีๆได้ไหม
ชอบขึ้นมาขโมยบนรถเดี๋ยวมาเตะตกรถเลย อันไหนเป็นเปลือกก็ไม่กินด้วย
ฉลาดด้วย มาใครมาได้
เลยไอ้หานั่นนี่สองชิ้นเลย
ไอ้ตัวโตจะไปกัดไอ้ตัวเล็ก
ไอ้ลูกๆเด็กๆก็ไม่ให้ได้กินนะ
อย่าปีนรถได้ไหมขอร้อง ไม่ต้องบ่นเลย เอาดูมือดูมือหน่อย
ดูมันไล่กัดกันดิ
โอ้ดูต้นไม้ตัวนั้นเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยก็จับลูกลิงเลี้ยงตัวไหมก็น่าจะจบรถเนี่ย
นู่นตัวเล็กๆอยู่นู่นหมดเลย
โอ้ยมันขี้ใส่หลังรถ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ยทำไมมันขี้ใส่หลังรถขนาดนี้เล่า
ไอ้ตัวมึงแอบมองหน้ารถเอง
มันคือกล้วยมันกินแค่กล้วยอ่ะ
ขี้แต่ตัวใหญ่
ด้วยตัวนั้นมันกินไง
ไอ้ฝั่งอ้าปากมันเนี่ย ต้องขยายสองซูมอ่ะ
ไม่ให้ให้ตัวเล็ก ตัวเล็กมา หมาก็กินด้วย
หมาก็กิน หมาก็บอกกูก็มีหัวใจ ปั้มตัวไหนเข้าไปในรถขังไว้ในรถเลย
กลับบ้าน
ดูตัวเล็กนะหมอ ปากบวม เอา กูต้องตี แม่ดูตัวนี้ดิ
เอ๊ะไม่ถ่ายตอนนั้นไปฝากเลยด้วย
อุ้ยตกใจหมด
โอ้ย
แหน่นี่ตลาดเดี๋ยวจะมาแย่ง
มันใจดีขึ้นกันไหมเนี่ย
ไม่ให้
มาขโมยมาแอบขโมย ลิงขโมย
แน่เปิดถือไม่ได้
ไม่ใช่แมวขโมยเป็นลิงขโมย
โอ้ยตัวนี้น่ารักมากเลย ขอไปเลี้ยงได้ไหมเนี่ย เนี่ยตัวข้างหลังนู่นน่ะ
เต็มปากเต็มคอมึงอย่าเอาอีก โอ้ยดูตัวนั้นดิ
โอ้ยตัวใหญ่มันมายุ่งทำไมเนี่ย มาตัวเล็กอ่ะ
โอ้ยดูตัวนั้นดิตัวลิงตัวนั้นอะตัวเล็กอะ
มาเร็ว มา อันแน่สองมือ ไอ้ตัวเล็กโอ้ย น่ารักจะตัวเล็กก็โตมาคนน่าเกลียดเลยพวกมึงเนี่ย ด้วยตัวเล็กเนี่ยน่ารักมากเลยเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ยบ้ามันหยิบไปทั้งถุงเลย
มาเร็ว เนี่ยนี่เร็ว
ตัวนี้น่ารักอะ
ตัวนี้มา กินเป็นไหมเนี่ยเอ้ยหยิบมารยาทดีมากเลยตัวนี้โอ้โห <laughs> โอ้ยต้นเหมือนลิงจริงๆครับเนี่ยดู
อุ้ย
ต้นเหมือนลิงจริงๆ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ดูดิ
แกงไหน
นี่ เนี่ย
บาสเอ้ยเต็มรถเลย
เห็นไหม
ต้องไปล้างรถกลับไปต้องไปล้างรถ
ขโมย
สู่ซุ้มล้อรถ ซุ้มล้อรถ โอ้โหตูนเราก็ถ่ายเองไง เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ
ตัวมันอยู่นู่น
เพราะอาหารหมดแล้วนะครับลิงกินแป๊บเดียวหมด
ไหนเปิดแล้วก็ดูนี่
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย